ทางด้านของตำรวจชัยภูมิค่ะเพิ่นกะรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่เพิ่นย้ำในเรื่องของการตรวจนะคะการตรวจจราจรทุกนายให้ใส่มาตรฐานเดียวกันในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ที่นากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมินะคะนายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตามโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยสื่อตำรวจภูธรนะคะโดยพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรชัยภูมิจัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมกันสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะเป็นการลดอุบัติเหตุและลดการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่ตำรวจมีมาตรฐานเดียวกันในการบังคับใช้กฎหมายบ่เลือกปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดอย่างเหมาะสมนะคะโดยเน้นให้ใส่วิธีการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสร้างให้มีความตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นหากบ่ปฏิบัติตามกฎจราจรในงานนี้นะคะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆก็ได้ร่วมนะคะได้เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะนอกจากนี้เพิ่นก็ได้มีการมอบหมวกนิรภัยให้กับตัวแทนนักเรียนนักศึกษาโดยนายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์นะคะเพิ่นได้ร่วมกันขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองของชัยภูมินะคะนำขบวนนักเรียนไปนำค่ะ
สำหรับพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์นะครับผมผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อก็ได้กล่าวนะครับว่าสำหรับการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้นะครับก็เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบถึงการบริหารจัดการและการควบคุมการจราจรนะครับร่วมทั้งการป้องกันและลดอุบัติเหตุตามท้องถนนนะครับเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนโดยเพื่อได้ตั้งเป้าหมายนะครับผมในปีนี้นะครับให้ลดลงถึงร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับหรือสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้มากกว่า สิบ คนต่อปีนั่นเอง ถึงสิเป็นเปอร์เซ็นต์ที่หน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับต่อปีแต่ก็ต้องลดลงแม้กระทั่งการเสียชีวิตผู้เดียวก็ต้องบ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับพี่เจี๊ยบครับ
แต่ก็ลดลง ค่ะ